อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้เนาะก็จะมาตะลุยโจทย์นะคะ ในเรื่องของค่าประมาณของจำนวนนับนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้เนาะเราจะได้เรียนกันนะคะในชั้นป .สี่ ใช่ไหมคะเออถ้าใครลืมไปแล้วนะคะ ก็ถือว่ามาทบทวนเนาะแต่ว่าถ้าใครที่กำลังจะเรียนนะคะ ก็มาดูกันนะอ่ะก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างตัวเลขนะคะ เนาะคำว่าค่าประมาณของจำนวนนับนะคะ เวลาเขียนเนี่ยเราจะเขียนอย่างไรนะคะอ่าเรามาดูทีละจำนวนนะคะจำนวนเต็มสิบมาดูข้อหนึ่งเลยเนาะสี่ร้อยหกสิบสามนะคะจำนวนเต็มสิบนะถ้าเขาบอกว่าจำนวนเต็มสิบเนี่ยให้เราไปโฟกัสที่หลักสิบค่ะหลักสิบคือเลขอะไรคะสามนี่คือหลักหน่วยใช่ไหมคะหน่วยสิบหกนี่คือหลักสิบเนาะอ่ะจำนวนเต็มสิบก็คือเราก็ให้มาโฟกัสที่เลขหกนะคะจากนั้นเนี่ยให้เรานะคะมาดูอ่ะตัวเลขที่อยู่หลังนะคะตัวหลักสิบนะคะก็คือสามเนาะก็คือสามอ่ะก็จะกลายเป็นหกสิบสามใช่ไหมคะอย่างเลขสามแบบนี้นะคะมีค่าน้อยกว่าห้าถูกไหมถ้ามีค่าน้อยกว่าห้าให้เราปัดทิ้งนะคะให้เราปัดทิ้งไปเลยเพราะฉะนั้นเต็มสิบเนี่ยก็จะได้เป็นสี่ร้อยหกสิบค่ะเนาะเพราะว่าสามมีค่าน้อยกว่าห้าให้ปัดทิ้งนะคะแต่ถ้าสามตรงเนี้ยมีค่ามากตั้งแต่ห้าขึ้นไปเนี่ยให้เราปัดขึ้นเนาะก็จะเป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูเต็มร้อยกันบ้างเมื่อกี้เต็มสิบเราดูที่หลักสิบถูกไหมคะเต็มร้อยก็ให้เราดูที่หลักร้อยเนาะหลักร้อยก็คือสี่ถูกไหมหลักร้อยคือสี่อ่ะพอเราดูตรงเลขสี่เสร็จปุ๊บให้เราดูเลขถัดไปนะคะจากเลขสี่ก็คือเลขที่ถอยออกมาก็คือให้ดูตรงที่เลขหกเนาะอ่ะให้ดูตรงที่เลขหกเลขหกมีค่ามีค่าน้อยกว่าห้าไหมคะหรือว่ามีค่ามากกว่าห้าอ่ะเลขหกมีค่ามากกว่าห้าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นต้องปัดขึ้นนะคะจำนวนเต็มร้อยข้อนี้ก็จะได้เป็นปัดขึ้นจากสี่ปัดขึ้นก็เป็นเลขเลขอะไรคะเลขห้านะคะเต็มร้อยก็จะกลายเป็นห้าร้อยแบบนี้เต็มพันมีไหมข้อนี้ไม่มีใช่ไหมคะเราก็แดดไปเลยอ่ะคราวนี้เรามาดูข้อที่สองกันบ้างนะคะเหมือนเดิมเต็มสิบนะคะเต็มสิบก็ให้เราไปโฟกัสที่หลักสิบถูกไหมอ่ะพอดูที่หลักสิบเสร็จปุ๊บให้ขยับมาดูที่หลักหน่วยนะคะก็คือหลักถัดไปตรงนี้เห็นไหมเป็นเลขสองนะคะเป็นเลขสองมีค่าน้อยกว่าห้าถูกไหมคะมีค่าน้อยกว่าห้าก็ต้องปัดอะไรคะปัดทิ้งเนาะปัดทิ้งตรงนี้หลักเต็มสิบก็จะเหลือ หนึ่ง พันสองร้อยหกสิบ นะคะอ่ะคราวนี้มาดูเต็มร้อยบ้าง เต็มร้อยก็ให้เราดูที่หลักร้อยนะคะ ก็คือสองตรงนี้ถูกไหม พอเราดูที่หลักร้อยเสร็จปุ๊บ ให้เราขยับมาดูที่หลักถัดจากหลักร้อยนะคะ ก็คือหกอ่ะหกมีค่าตั้งแต่ห้าขึ้นไปไหมคะ เออ มีค่าตั้งแต่ห้าขึ้นไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องปัดขึ้นถูกไหมคะ ปัดขึ้นก็หมายความว่าเลขหลักร้อยเนี่ยจะต้องบวกหนึ่งเนาะ การปัดขึ้นหมายความว่าเลขหลักนั้นต้องปัดต้องบวกเพิ่มมาหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสามร้อย นั่นเองนะคะ ตรงนี้เนาะ ปัดขึ้น อ่ะ คราวนี้มาดูเต็มพันกันบ้าง อ่ะ เต็มพันให้มาโฟกัสที่หลักพันนะคะ หลักพันจากนั้นให้เราถอยมาดูที่หลักต่ำกว่าอีกหลักหนึ่งก็คือหลักร้อยนะคะ คือเลขสองเนาะ อ่ะ เลขสองมีค่าทำไมคะ น้อยกว่าห้าถูกไหม น้อยกว่าห้า เพราะฉะนั้นให้ปัดทิ้งนะคะ ก็จะเป็นหลักเต็มพันก็จะเป็นหนึ่งพันนะคะ เต็มพันของข้อนี้ก็จะเป็นหนึ่งพันอ่ะ หลักหมื่นมีไหม ไม่มี หลักแสนไม่มี หลักล้านไม่มี ก็ใส่แดดไปนะ อ่ะ ต่อมานะคะ มาดูข้อต่อไป อันนี้จะมีถึงหลักหมื่นเนาะ อ่ะ เรามาดูหลักเต็มสิบกันบ้าง อ่ะ หลักเต็มสิบ หลักเต็มสิบอยู่ตรงนี้คือเลขสามถูกไหมคะ ให้เราถอยมาดูที่หลักหน่วยเนาะ แปดมีค่ามากกว่า มากกว่าสี่ใช่ไหมคะ มีค่ามากกว่าสี่ก็คือตั้งแต่ห้าขึ้นไปให้เราปัดขึ้นนะคะ ข้อนี้ก็จะได้เป็น หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ เนาะ เราจะโฟกัสสองตัวนี้ค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ เต็มร้อย เต็มร้อย เราก็จะมาโฟกัสหลักร้อยกับหลักสิบเนาะ อ่ะ เต็มร้อย คราวนี้เลขที่อยู่หลังเต็ม ที่อยู่หลังหลักร้อยคือเลขสามใช่ไหมคะ มีค่าน้อยกว่าห้าถูกไหม มีค่าน้อยกว่าห้า เลขสามเนี่ยมีค่าน้อยกว่าห้า เพราะฉะนั้นให้ปัดทิ้งนะคะ ก็จะได้เป็น หกหมื่นห้าพันสี่ร้อย อ่ะ คราวนี้มาดูหลักเต็มพันกันบ้างนะคะ หลักเต็มพันแล้วก็มาดูหลักพันเลย หลักพันคือเลขห้าใช่ไหม ให้ถอยมาดูอีกหลักหนึ่งก็คือสี่อ่ะ สี่มีค่าน้อยกว่าห้าถูกไหมคะ ก็ให้ปัดทิ้งไป ตรงนี้หลักเต็มพันก็จะเป็น หกหมื่นห้าพัน ก็จะกลายเป็น หกหมื่นห้าพัน นะคะ เพราะว่าปัดทิ้ง อ่ะ คราวนี้มาดูเต็มหมื่นกันบ้างเนาะ เต็มหมื่นให้มาดูที่หลักหมื่นก็คือเลขหกนะคะ อ่ะ คราวนี้ตัวที่ต่อจากเลขหกนะคะ คือเลขห้าถูกไหม เลขห้านะคะ ตั้งแต่ห้าขึ้นไปก็คือหมายหมายถึงนับรวมห้าด้วยเนาะ อ่ะ ก็ให้ปัดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นเท่าไหร่คะ ก็เป็นหกหมื่นปัดขึ้นจากเลขห้าก็ปัดขึ้นก็บวกหนึ่งนะคะ ก็เป็นหกหมื่นหกพัน นั่นเองนะคะ เต็มแสนข้อนี้ไม่มีขีดแดดนะคะ เต็มล้านไม่มีขีดแดด อ่ะ มาดูนะคะ ในส่วนที่มีถึงแสนกันบ้างเนาะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เต็มสิบก็มาดูตรงนี้เลย เต็มสิบนะคะ ดูสองกับหกอ่ะ หลังเลขสองมีค่ามากกว่าห้าใช่ไหม ก็ให้ปัดขึ้นนะคะ ก็จะกลายเป็น สองแสนสี่หมื่นสามพัน แปดร้อยปัดขึ้นก็จากยี่สิบหกก็ปัดเป็นสามสิบนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูเต็มร้อยกันบ้าง เต็มร้อยแล้วก็มาดูที่หลักร้อยคือเลขแปดถูกไหม เลขแปดหลังเลขแปดคือเลขสองใช่ไหมคะ มีค่าน้อยกว่า ห้าก็ให้ปัดทิ้งนะคะ ปัดทิ้งก็จะกลายเป็น สองแสนสี่หมื่น สามพันแปดร้อยนะคะ คราวนี้มาดูเต็มพันกันบ้างอ่ะ เต็มพันก็ให้มาโฟกัสที่เลข หลักพันใช่ไหมคือเลขสามอ่ะ แล้วก็หลังเลขสามเป็นเลขแปดถูกไหมคะ ซึ่งเลขแปดเนี่ยมีค่ามากกว่าห้าถูกไหมก็ให้ปัดขึ้นนะคะ ข้อนี้ก็จะได้เป็น สองแสนสี่หมื่นสี่พันเนาะนะคะอ่ะ แบบนี้นะ คราวนี้มาดูเต็มหมื่นกันบ้างอ่ะ เต็มหมื่นก็ให้มาดูที่หลักหมื่น หลักหมื่นก็คือเลขสี่ถูกไหม คราวนี้ให้ดูหลักถัดไปก็คือเลขสาม เลขสามมีค่าน้อยกว่า ห้าถูกไหมคะ ก็ให้ปัดลงนะ ตรงนี้ก็จะได้เป็น สองแสนสี่หมื่น นั่นเองนะคะ ต่อมามาดูหลักแสนกันบ้างอ่ะ หลักเต็มแสน หลักเต็มแสนเราก็มาดูตรงเลขสองนะคะ มาดูตรงเลขสองเนาะ อ่ะ หลังเลขสองคือเลขสี่ใช่ไหม ซึ่งมีค่าน้อยกว่าห้า เพราะฉะนั้นเราจะปัดลงนะคะ เต็มแสนก็จะมีค่าเป็น สองแสนนั่นเองนะ สองแสนเต็มล้านไม่มีแล้วก็ขีดแดดไปนะคะ อ่ะ โอเค คราวนี้เรามาดูตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะ อันเนี้ยจะถึงหลักล้านนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยเราจะไล่ไปตั้งแต่หลักที่น้อยสุดไปหาหลักที่มากสุดเนาะ อ่ะ เต็มสิบนะคะ เหมือนเดิม ดูตรงนี้นะคะ ดูที่เลขสามแล้วก็ดูเลขที่ถัดจากเลขสามคือเลขหกถูกไหมเลขหกมีค่ามากกว่าห้าก็ให้ปัดขึ้นนะคะ ก็จะกลายเป็น ห้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบนะคะ สี่สิบตรงนี้เนาะ สามสิบหกปัดขึ้นนะคะ ก็กลายเป็นสี่สิบ อ่ะคราวนี้มาดูเต็มร้อยกันบ้างเต็มร้อยก็มาดูที่เลขสามนะคะหลักร้อยตรงนี้เนาะ คราวนี้เรามาดูที่ถัดจากหลักร้อยนะคะก็คือเป็นเลขสามให้เราปัดทิ้งถูกไหมตรงนี้ก็จะกลายเป็นห้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันปัดทิ้งนะคะจากสามร้อยสามสิบหกก็กลายเป็น สามร้อยนั่นเองนะคะ อ่ะคราวนี้มาดูเต็มพันกันบ้างอ่ะเต็มพันเหมือนเดิมมาดูที่หลักพันนะคะหลักพันก็คือเลขสี่อ่ะหลังเลขสี่คือเลขสามถูกไหมหลังเลขสามมีค่าน้อยกว่าห้าให้ปัดทิ้งไปก็จะกลายเป็น ห้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปัดทิ้งก็คือจาก สี่พันสามร้อยสามสิบหก ก็กลายเป็น สี่พัน นะคะ อ่ะแบบนี้คราวนี้มาดูหลักเต็มหมื่นกันบ้างเต็มหมื่นก็คือ อ่ะมาดูเลขเจ็ดใช่ไหมคะเจ็ดอยู่หลักหมื่นเนาะหลังเลขเจ็ดนะคะคือเลขสี่คือมีค่าน้อยกว่าห้าก็ปัดทิ้งนะคะก็กลายเป็น ห้าล้านหนึ่งแสน เจ็ด หมื่นนะคะเจ็ดหมื่น แบบนี้นะ อ่ะคราวนี้ อันนี้หลักเต็มหมื่นถูกไหมคราวนี้มาดูหลักเต็มแสนกันบ้างอ่ะ หลักแสนนะคะหลักแสนอยู่ที่เลขหนึ่งถูกไหมคะอยู่ที่เลขหนึ่งคราวนี้หลังเลขหนึ่งเนี่ยคือเลขเจ็ดใช่ไหมคะเลขเจ็ดมีค่ามากกว่าห้าถูกไหมมีค่าตั้งแต่ห้าขึ้นไปเพราะฉะนั้นเราต้องปัดขึ้นคำว่าปัดขึ้นก็คือเลขข้างหน้าจะต้องบวกหนึ่งนะคะก็จะกลายเป็นห้าแสน อ่ะห้าล้าน ห้าล้านสองแสนนะคะห้าล้านสองแสนแบบนี้ อ่ะคราวนี้มาดูหลักสุดท้ายนะคะคือหลักเต็มล้านอ่ะหลักเต็มล้านคือเลขห้าถูกไหมหลังเลขห้าคือเลขหนึ่งเนาะซึ่งเลขหนึ่งมีค่าน้อยกว่า ห้าถูกไหมคะมีค่าน้อยกว่าห้าเพราะฉะนั้นให้เราปัด ลงนะคะปัดลงหรือปัดทิ้งก็จะมีค่าเต็มล้านก็จะมีค่าห้าล้านนั่นเองนะคะห้าล้าน อ่ะ เป็นไงคะไม่ยากเลยเนาะการประมาณค่าของจำนวนนับนะคะก็สรุปเนาะการประมาณค่าของจำนวนนับเนี่ยเวลาเราสังเกตดูนะคะให้ดูที่ เลขหลักถัดไปนะคะที่ถัดลงมาจากตัวเลขของเต็มจำนวนนั้นเนาะถ้ามีค่า อ่าน้อยกว่าห้านะคะก็คือตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยให้เราปัดทิ้งนะคะแต่ถ้ามีค่าตั้งแต่ห้าขึ้นไปนับตั้งแต่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าให้ปัดขึ้นนะคะโดยบวกเลขตัวหน้า นะคะอีกเข้าไปอีกหนึ่งนะคะเราก็จะได้จำนวนเต็มของหลักนั้นๆนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย